เต้าหู้เย็นวันนี้จะมี2สูตรให้เลือกนะคะ สูตรแรกใช้ผงวุ้น เนื้อขนมจะอยู่ทรงมากกว่า มีความแข็งมากกว่า ใช้เวลาเซตตัวน้อยกว่า เนื้อด้านในเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับผงวุ้น สูตรที่2จะเป็นการใช้เจลาตินแทนผงวุ้น เนื้อจะเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยค่ะ นุ่มละมุนกว่าเด้งดึงมากกว่า แต่แกะออกจากพิมพ์ยากกว่าแล้วก็ใช้เวลาเซตตัวนานกว่านะคะ เนื้อด้านในสูตรเจลาตินจะเป็นแบบนี้จ้า นวลเนียนมากๆเลย บางสูตรจะมีการใช้ทั้งผงวุ้นและเจลาตินร่วมกันนะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นนะจ๊ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มลงมือทำที่สูตรผงวุ้นกันก่อน สูตรแบบใช้ผงวุ้นนะคะ เราจะใช้นมสดรสจืด 125 ml หรือครึ่งถ้วยตวง ถ้าไม่อยากใช้นมสดรสจืดใช้รสอื่นๆได้ค่ะ แต่ถ้าใครจะใส่น้ำหวานเลือกรสชาติของนมให้เข้ากับน้ำหวานด้วยนะคะ ถัดมาน้ำเต้าหู้แบบไม่มีน้ำตาล 125 ml หรือว่าครึ่งถ้วยตวง ถ้าไม่อยากใช้น้ำเต้าหู้ใช้เป็นนมสดแทนได้เลยค่ะ น้ำเต้าหู้ป้าใช้แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ อยากใช้น้ำเต้าหู้แบบมีน้ำตาลก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องไปปรับลดในส่วนของน้ำหวานที่เอามาใช้เองนะคะ น้ำเต้าหู้อันนี้ป้าซื้อแบบถุงๆมาจากตลาดเลยค่ะ บอกเขาไม่ใส่น้ำตาล หรือใครจะใช้น้ำเต้าหู้แบบขวดก็ได้ ทำความเข้าใจก่อนนะคะ น้ำเต้าหู้เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว ใครไม่ชอบกลิ่นนะคะ ก็ให้เปลี่ยนจากน้ำเต้าหู้เป็นนมสดแทนนะจ๊ะ ถัดมาค่ะ ผงวุ้น 1 ช้อนชา ป้าใช้ตรานางเงือกเกรด AA ตัวนี้ค่ะ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าผงวุ้นแต่ละเกรดแต่ละยี่ห้อเขามีความแข็งไม่เท่ากัน รวมถึงคนกินเองเนี่ยก็ชอบความแข็งของวุ้นที่แตกต่างกัน ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าแข็งไปลดผงวุ้นได้ ถ้าทำแล้วรู้สึกนิ่มไปเพิ่มผงวุ้นนะคะ เมื่อใส่ผงวุ้นลงไปแล้วนะคะ แช่ผงวุ้นทิ้งไว้ 10-15 นาที ตัวนมแล้วก็น้ำเต้าหู้ที่เอามาใช้งานเนี่ย ใช้เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ถัดมาค่ะ เติมน้ำหวานลงไป 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 ml ป้าใช้เฮลซ์บลูบอยนะคะ จะใช้สีแดงสีเขียวสีอะไรก็ได้ค่ะ เอาที่ชอบที่สะดวกเลยนะ ถ้าไม่มีน้ำหวานใช้เป็นนมข้นหวานแทนได้ในอัตราส่วนเดียวกันเลยค่ะ สูตรนี้หวานไม่มากนะคะ ใครชอบกินหวานสามารถเพิ่มปริมาณตัวน้ำหวานหรือนมข้นหวานได้เลย หรือจะเพิ่มเป็นน้ำตาลทรายลงไปก็ได้ค่ะ เมื่อเติมน้ำหวานหรือนมข้นหวานลงไปเรียบร้อยแล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ เปิดเตาใช้ไฟอ่อน จากนั้นคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด บางคนอาจจะสงสัยว่าใช้น้ำเต้าหู้ทั้ง 100% เลยได้ไหม ไม่ต้องผสมนมสดได้ไหม จริงๆคือยังไม่เคยลองนะคะ แต่ป้ากลัวว่ารสชาติมันจะไม่อร่อย แล้วก็กลิ่นน้ำเต้าหู้มันอาจจะแรงเกินไป แล้วทำไมต้องแช่ผงวุ้นกับนมและน้ำเต้าหู้ก่อน เพราะว่าจะให้ผงวุ้นมันอิ่มตัวนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะคายน้ำ คืออย่างนี้เมนูนี้เนี่ยถ้าทำแล้วกินเลยจะไม่แช่ผงวุ้นก็ได้ แต่ถ้าทำแล้วแบบอาจจะต้องเก็บไว้ระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แช่ผงวุ้นมันจะช่วยลดการคายน้ำได้ค่ะ เมนูนี้ป้าไม่ได้ใช้ช้อนกลางในการตวง เพราะว่าปริมาณต้องค่อนข้างเป๊ะนิดนึง โดยเฉพาะในส่วนของผงวุ้นนะคะ เรื่องการต้มสำคัญนะคะ ต้องต้มให้เดือดและผงวุ้นละลายหมด ดูว่าผงวุ้นละลายหมดยังไงก็คือใช้ทัพพีอะค่ะ คนๆใช่ไหม แล้วพอยกขึ้นมาเนี่ยจะต้องไม่เห็นผงวุ้นเป็นเม็ดๆเกาะมาที่ทัพพีนั่นคือละลายหมดแล้ว เมื่อส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ ทำการปิดเตา จากนั้นทำการกรอง 2-3 รอบค่ะ เทใส่ภาชนะที่ต้องการได้เลยนะคะ จะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่เลย หลังจากกรองเสร็จนะคะ ถ้ามันมีฟองจะช้อนฟองทิ้งด้วยก็ได้ หรือจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มให้ฟองแตกก็ได้ค่ะ แล้ววางตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจนกระทั่งหายร้อนนะคะ ตอนตั้งทิ้งไว้มันจะมีเหมือนเป็นแผ่นสีเข้มๆลอยอยู่ที่ผิวหน้า ถ้าไม่ชอบช้อนทิ้งก็ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องช้อนทิ้งก็ได้นะ มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายค่ะ แค่อาจจะดูไม่สวยเท่านั้นเอง แต่ว่ายังไงเราต้องคว่ำหน้าเขาลงอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นมันก็จะไม่เห็นนะคะ ช้อนออกให้มันดูยุ่งยากไปอย่างนั้นแหละเนาะ เสร็จแล้วนำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลาประมาณ 45 นาทีหรือจนกระทั่งเซ็ตตัว อยากแช่ข้ามคืนก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ ระยะเวลาที่วุ้นจะเซ็ตตัวนะคะ ขึ้นกับขนาดและรูปทรงของภาชนะ อย่างเช่น ภาชนะทรงลึกอะค่ะ มันก็จะใช้เวลาเซ็ตตัวนานกว่า รวมถึงยี่ห้อของผงวุ้นที่ใช้ด้วยนะคะ แต่ละยี่ห้อเขาก็ใช้ระยะเวลาที่แตกต่างกัน นี่ค่ะ หลังจากเซ็ตตัวแล้วดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเซ็ตตัวแข็งเลยนะ นำตัววุ้นที่ได้ค่ะ แช่ลงไปในน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องสักครู่หนึ่ง จริงๆจะไม่แช่ก็ได้แต่แช่แล้วมันจะหลุดออกง่ายกว่านิดนึงค่ะ จากนั้นใช้มีดกรีดรอบๆตัววุ้นเลยค่ะ คว่ำตัววุ้นลงไปบนชามเลยค่ะ มันจะหลุดออกอย่างง่ายดาย แล้วจากนั้นใช้มีดกรีดตกแต่งตามชอบเลยค่ะ เวลากรีดก็วางมีดให้มันเอียงทะแยงนะคะ มันจะได้เฉือนออกมาเป็นร่องแบบนี้ค่ะ ใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมทำก็สวยดีค่ะ ชิ้นนี้เห็นไหมคะ มันจะมีเหมือนเป็นสีเข้มๆอยู่ตรงกลาง ก็คือป้าไม่ได้ช้อนเอาตัวสีเข้มๆออกก่อนที่จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ อย่างที่บอกมันไม่ใช่ปัญหาอะไรไม่ต้องซีเรียส เนี่ย เพราะว่าคว่ำมาแบบนี้ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ แบบสี่เหลี่ยมกรีดออกมาก็สวยดีนะคะ ตัวเต้าหู้เย็นรสชาติไม่ได้หวานมากค่ะ กินคู่กับผลไม้สดหรือไอศครีม หรือแบบน้ำแข็งใสบิงซูอะไรแบบนี้ก็อร่อยดีนะจ๊ะ กินแก้ร้อนชื่นใจดีค่ะ ถ้าใครทำใส่ถ้วยที่ทรงสูงหน่อยนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ก้อนนี้ป้าใช้นมสดทำค่ะ ไม่ผสมน้ำเต้าหู้ แล้วก็ใช้เฮลซ์บลูบอยสีเขียวค่ะ ออกมาก็สวยดี รสชาติอร่อยเลยแหละ ทรงสูงแบบนี้ใช้มีดกรีดตกแต่งแนวทะแยงแบบนี้ก็ออกมาสวยดีนะคะ วางเรียงผลไม้และไอศครีมเหมือนเดิมเลย ตัวไอศครีมโอริโออันนี้ใช้วัตถุดิบ2อย่างนะคะ ใครสนใจอยากทำ มีวิธีการทำให้นาทีที่ 11:20 จ้า น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถัดมาไปดูสูตรที่ใช้เจลาตินกันบ้าง เราจะใช้นมสดรสจืดแต่เป็นนมที่เย็นๆนะคะ 125 ml หรือครึ่งถ้วยตวง ไม่อยากใช้รสจืดใช้รสอื่นๆได้ค่ะ ตามด้วยน้ำเต้าหู้ไม่มีน้ำตาลเย็นๆนะคะ อีก 125 ml หรือครึ่งถ้วยตวง ไม่ชอบน้ำเต้าหู้แทนที่ด้วยนมสดได้ ถัดมาค่ะ ผงเจลาติน 1ช้อนชาครึ่ง หรือ 4.5 กรัม ไม่อยากให้นิ่มมาก ลองเพิ่มผงวุ้นลงไปในสูตรเองได้เลยนะคะ ป้าใช้เจลาตินแบบผงนะ แบบแผ่นใช้ได้แต่ป้าไม่เคยใช้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้กี่แผ่นยังไงป้าตอบไม่ได้นะจ๊ะ โรยผงเจลาตินลงไปในน้ำเต้าหู้และนมเย็นค่ะ เจลาตินมีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่นะคะ อย่างถุงเมื่อสักครู่ที่โชว์ให้ดูซื้อมาจากโลตัสค่ะ 83 บาท ใส่เสร็จแล้วพักไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ อันนี้มันมีเจลาตินติดที่ขอบหม้อนะคะ ป้าก็เลยจะปาดๆแล้วแบบว่าใส่มันกลับลงไปในหม้อ เมื่อพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยสีแดงหรือสีเขียวก็ได้ หรือถ้าไม่มีก็ใช้นี่เลยค่ะ นมข้นหวาน 2 ช้อนโต๊ะ ชอบหวานมากเติมเพิ่มได้ เติมน้ำตาลทรายเพิ่มด้วยก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนคนตลอดเวลา จนกระทั่งเห็นว่าบริเวณขอบนะคะ มีการเดือดเบาๆ ให้ปิดเตาแล้วยกลงทันทีค่ะ จากนั้นทำการกรอง 2-3 รอบ กรองใส่ภาชนะที่ต้องการได้เลยนะคะ จะเล็กจะใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าภาชนะเล็กแช่เย็นแล้วก็จะเซ็ตตัวไวในขณะที่ภาชนะที่ใหญ่กว่าแล้วก็ทรงสูงเนี่ยจะใช้เวลาแช่เย็นเพื่อให้เซ็ตตัวนานกว่าพอสมควรเลยค่ะ เมื่อกรองเสร็จตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งหายร้อน เมื่อหายร้อนนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา 3-5 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัว ระยะเวลาที่ใช้ในการเซ็ตตัวขึ้นกับลักษณะของภาชนะและขนาดของภาชนะด้วยนะคะ ใครไม่รีบจะจับแช่เย็นข้ามคืนไว้เลยก็ได้ค่ะ การนำออกจากพิมพ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยใส่พิมพ์เล็ก ป้าแช่เย็นมาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆค่ะ มันจะดูดึ๋งๆนะ ให้เราเอามีดแช่ในน้ำอุ่นสักครู่ค่ะ แล้วก็เอามีดมากรีดที่ขอบทั้ง 4 ด้าน ใครกลัวกรีดออกมาแล้วไม่สวยก็กินตักกินในพิมพ์เลยก็ได้ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ทำเองกินเอง กรีดเสร็จแล้วก็จับคว่ำเลยค่ะ ตัวขนมก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย กินเปล่าๆก็ได้ กินกับผลไม้ กินกับไอศครีมก็อร่อยเช่นกันค่ะ ตอนคว่ำลงเนี่ยคว่ำเบาๆนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวด้านล่างเขาจะไม่สวยค่ะ อย่างของป้าก็แบบแอบมีแผลดออกมานิดนึง อยากกรีดตกแต่งเป็นแฉกจริงๆทำได้นะคะ แต่อันนี้มันความลึกมันน้อยอะค่ะ กรีดออกมาแล้วมันแบบว่าแบะออกหมดเลยไม่สวย ใครอยากกรีดต้องใช้พิมพ์ใหญ่หน่อยนะคะ แต่พิมพ์ใหญ่อย่าลืมนะ ต้องแช่เย็นค่อนข้างนานกว่าจะเซ็ตตัวค่ะ ส่วนตัวป้าชอบสูตรที่เป็นเจลาตินมากกว่านะคะ นุ่มละมุนอร่อยดี แต่มันก็เละง่ายหน่อยนะ ต้องแช่เย็นตลอด ในขณะที่ถ้าเป็นสูตรผงวุ้นถ้าเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ย เอาออกมาจากตู้เย็น ตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นได้นานเลยค่ะ ไม่มีปัญหาในขณะที่สูตรที่เป็นเจลาตินต้องแช่ตู้เย็นตลอดเวลานะจ๊ะ อันนี้พิมพ์ใหญ่แช่มาเกือบๆ3ชั่วโมงยังไม่เซ็ตตัวค่ะ ดูด้วยตาก็รู้ว่าไม่เซ็ตตัวแต่แบบว่าอยากจะลองกรีดออกมาให้ดูค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เอามีดจุ่มในน้ำอุ่นก่อนแล้วค่อยมากรีด เมื่อกรีดเสร็จคว่ำโบ๊ะลงไปก็จะเจอกับหายนะนะคะ มันยังเซ็ตตัวไม่ดีมันก็จะแพรดออกมาแบบนี้ค่ะ แมว จริงๆแช่ต่ออีกสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ จะกำลังดี อันนี้ใจร้อน อยากทำขายลองจัดใส่กล่องแบบนี้ดูก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกล่องเหมือนกล่องเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไซส์นี้ชื่อเบอร์อะไรนะคะ ยังไงลองเอารูปไปถามกับร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ดูก็ได้ค่ะ เขามักจะมีขายนะจ๊ะ การทำไอศครีมนมโอริโอแบบง่ายค่ะ นำโอริโอมาจะเอารสอะไรก็ได้ ถ้าไม่ใช้โอริโอก็ใช้ยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะคะ ทุบให้ละเอียดค่ะ ทุบเสร็จแล้วก็ตัดปลายถุงนะคะ จัดวางใส่แก้ว ใส่นมลงไปตามชอบเลยค่ะ เป็นนมรสอะไรก็ได้ อันนี้ใช้นมโรงเรียนเพราะว่าของลูกยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ไม่หมดสักที มีอยู่2ลังนะคะ เพราะว่าลูก2คนก็แบ่งมาใช้ทำขนมให้เขาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็น่าจะใช้ได้อีกนานเลยค่ะกว่าจะหมด ไม่ต้องใช้นมโรงเรียนก็ได้นะคะ ใช้นมยี่ห้ออื่นๆ รสอื่นๆ แบบขวดแบบกล่องอะไรก็ได้ค่ะ เสียบไม้ให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซข้ามคืน หรือจนกระทั่งไอศครีมเซ็ตตัวแข็งก็เอามากินได้เลยค่ะ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ เริ่มที่ต้นทุนวัตถุดิบเต้าหู้เย็นแบบใช้ผงวุ้นก่อนนะ คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตัวเต้าหู้เย็นนะคะ ไม่รวมผลไม้ไม่รวมของตกแต่งต่างๆ นมสดรสจืด6บาท25สตางค์คิดจากนมลิตรละ50บาท น้ำเต้าหู้ป้าซื้อมาถุงละ8บาทนะคะ ตีไปว่าใช้สักครึ่งถุง แต่จริงๆใช้ไม่ถึงครึ่งถุงนะ ผงวุ้น3บาท50สตางค์ป้าซื้อมาจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่นะคะ 1ถุง50กรัม70บาท ถ้าซื้อแบบตามห้างราคาจะสูงกว่านี้พอสมควรเลย น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยค่ะ2บาท24สตางค์ ใครใช้เป็นนมข้นหวานคิดเองนะจ๊ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบ1สูตรสำหรับเต้าหู้เย็นสูตรที่ใช้ผงวุ้น15บาท99สตางค์ ย้ำอีกทีไม่รวมผลไม้ไม่รวมไอศครีมไม่รวมของตกแต่ง มาดูสูตรที่ใช้ผงเจลาตินกันบ้างค่ะ ย้ำอีกทีแบบแผ่นใช้ได้แต่ป้าไม่เคยใช้นะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องใช้กี่แผ่นสำหรับ1สูตร ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ ยกเว้นในส่วนของผงเจลาติน3บาท74สตางค์ป้าซื้อมาจากโลตัสนะคะ ถุงหนึ่ง100กรัมเนี่ย83บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบ1สูตรค่ะสำหรับเต้าหู้เย็นสูตรที่ใช้ผงเจลาติน เฉพาะตัวเต้าหู้เย็นไม่รวมของตกแต่งไม่รวมผลไม้ไม่รวมไอศครีมนะคะ จะอยู่ที่16บาท23สตางค์ต่อสูตรค่ะ และเหมือนเดิมนะวัตถุดิบทั้งหมดที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้ ไม่รวมของตกแต่งไม่รวมค่าไอศครีม แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอื่นๆนะจ๊ะ ใครอยากทำขายคิดและคำนวณใหม่ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ